สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้มา ว่านปุ๋ยพี่น้องว่านปุ๋ยเข่าอยู่หน้าครับ จะมากินข้าวกินปลาอยู่หน้าเนี่ยครับอยู่ทุ่งไร่ตรงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาว่านข้าวพี่น้องมื้อนี้ครับ ได้น้ำได้ในแล้วครับพี่น้องเอ้ยข้าวเฮาสิได้งามแล้วเด้อบัดนี้เด้ออันนี้หน้าของลุงนะครับ มานํกันครับ นี่ของเพิ่นนี่ส่วนของผมอยู่ฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ
บ่าวแดกอย่างเดียวมาใส่ปุ๋ย เข่ามื้อนี้ เข่าเพิ่น กำลังสิงาม น่าแล้วพุ่นบ่าวแดกอย่างเดียว
ว่านปุ๋ยพี่น้อง หมูเป็นแล้วไหลเจ้าของหัวกระบาล มาบ้านซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ข้าวได้น้ำแล้ว นี่ล่ะผม โอ้ยพ่อเดี๋ยวพี่กิน โอ้ยไว้ สวัสดีใส่หลังแนวออยแนวฟืนเฮา อย่างไปทางไหนเนาะพี่น้องเอ้ย กินก็บ่ติดเลยพี่น้องเอ้ยดังฟืนดังไฟก็ได้ แต่ละอย่าง อย่างอ้อย เอาไปว่างมาใส่ละพี่น้อง ก็เตรียมไว้แล้วมันหั่น วันนี้ ผิดบ่ แต่เบิ่งพี่น้องบ่ได้โดนแล้วบ่ได้ดังโดนแล้วดังอยู่ตรงไหนตรงหน้า จะได้กินว่าเขา เว้ยเขาง่ายเฮามื้อนี้ ตั้งไฟพอดีก็สิว่างเลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ติดอยู่แล้วแม่ บ่ติดจังไดพี่น้องเอกลูกเสียคักเนาะ บึ๊บเข้าไปก็ติดแล้วพี่น้องเนาะ ตั้งไฟพี่น้อง จี้ปลา ติดจนตัวซ้ำนี่ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันนี่มากินอยู่ตรงไห้ตรงหน้าได้พี่น้องเด้อ เบียบกินเล่นเข้มๆไปนะไปว่า เห็นบ่ครับ หลานไส้เหรอครับไปใส่มานี่แหละผู้ชายให้นี่แหละครับ เป็นไปได้มากมันขึ้นเนี่ยได้มาแต่จิตคว้างเลย
นี่นะนี่อยู่แถว
แต่อยู่รอหน้านี่ครับคว้างของนี่แหละครับ
หน้าเนี่ย
เป็นว่าไม่เอ็น ว่ามัน ว่าก็ปุ๋ยเลยว่ามาน้ำกัน ยากนะพี่น้องเนาะ นี่บอกกัดท้องสะบนนี่ เอ้ย สิได้บอก
อืม
มันก็บอก โอเค
มันจะรู้ด้วยเหรอ
ย่างนะพี่น้อง จะได้กินง่ายหมดพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสุกย่ำใดผลใดได้กิน สูตรไหมพี่น้อง เนื้อจะใหม่กว่าสุกพี่น้องเอ้ยแล้วนี่เล็กย่างมากอย่างนั้นครับ เล็กย่าง สูบเสียบนี่สิบ่เวิร์กปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันหัวสั้นลงมาหางสีฟ้ามันเลยสิบ่สุกหางครับพี่น้อง เอาสูตรใหม่บัดนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามากินพร้อมกันน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบัดนี้สุกแล้วครับได้เวลากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ สุกแล้วล่ะเนาะสุกบ่ สุกบ่พี่น้อง สุก โอ้ยอยู่แต่ตารางเถียงพี่น้องเอ้ย อาทิตย์
ปิ้งปลาย่างปลาค่อใหญ่เขา ผมรักษาอยู่ดีมีแห้ง ตกไม่แห้ง ขัง
เห็นบ่ล่ะ
เอาขังน้ำ
โอ้เบิ่หน้าเว้ย
กินเหลียวตำปะเนี่ย
เดี๋ยว มาพี่น้องยังเขา บางคนใหญ่ อยู่หน้า ผู้นี้เราไปใส่ได้เมื่อคืนนี่ เบ็ดเกือบพักพี่น้อง ต้องกินปลากระแง่งบ่ที นี่กินได้ปะ กินบนจะได้เขาจะได้เขาไหม ได้กินไหมเอ้า จะว่ากันเหนียวบวด เฮ้ยเขาไงพี่น้องเอ้ย เหนียว เขาเย็น
เย็นเป็นกีฬาเย็น
ของง่ายพี่น้อง
มันแหลกปืน
วางปุ๋ย มือเข่า คนมันก็ตกแม่งเลยพี่น้องเอ้ยพ่อได้บ้านเนี่ยพ่อไอ้เกียนน่ะหน้าก็ได้ โอ้ย เฮียใหม่เฮียมือปะ
ต้นไปใส่อยู่ในถิ่มหน้าคน ที่ หน้าปลาบ่อน
ไปกลม
ปลา กดต้องปลาน้ำไปหอนก็ดีเนาะ หน้ามันก็ดี ตั้งมันยากอยู่
อย่างไปสร้างหน้าเป็น
มันบ่ายเลย มองไก่ยัง มันก็ไปจ่อยหน้าตอนนั้นยังไปอยู่
ใครแม่ลุง ใครป่าพี่น้องมึงนะ คนนี้
ใส่เงินไว้
เรียกเขาที่
สองสามตัวนั่นจะคุ้มกัน
เลยสามตัว
บืนตามไปเหนือก็ตรงมาแหลกว่ามันบืนตามมันแท้ เดี๋ยวมองเนี่ย ที่ได้จะมันใครสองหล่อมนะตายเลย เนี่ย ใครเนี่ย ใครจะโขกหรือว่าเลี้ยงตายด้วย ลูกมัน ตั้งมึงนี่ตัวใครตัว
นี่
ตั้งปลา
ห้างปลา
ต้องทำหลายหมู่ก้อน เลี้ยงตายเบิดกับ
กินอิ่มกินอาทิตย์อิ่มให้อิ่ม ตัวมาหามาน่ะ
ประกอบลงให้สั่งประกอบลงสั่งตุ้ม กินหน่อย ลูกมัน หยาบหยาบหยาบเลย โอ้เผ็ดบัดเนี่ย โอ้ยแม่เอ้ย
กระทั่งคือ บอกคนนี้กระทั่งสิเลย ขม่วงกับบุอยู่เนี่ย แก้วพ่อกินบ่เนาะบัดนี้เนาะ พ่อแล้ว
เข้าตัว ยาก
แต่มากับคนแรกถ้าใช่ก็แชร์ได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้มากินข้าวหน้าบ้านข้าวปุ๋ยปุ๋ยบ้านปุ๋ยเขา พอกับกันเลยพี่น้องเอ้ย กด subscribe กดกระดิ่งให้น้ำหน่อยนะพี่น้อง เบิ่งกันแลกกัน ฮักแพงกันคือเก่าหน่อยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็จะซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เข้าบ้านเลยฝนก็ดีมากนะครับ สวัสดีครับผม